เอาละครับยกที่สามปล่อยตัวครับตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบ สิบเอ็ดต่อแปดนะครับผม เจ้าศิลาเงิน อาชูมงว่าไงครับนักชกชาวญี่ปุ่นครับฝ่ายน้ำเงินนะครับผม อ่าครับตอนนี้ฝ่ายแดงก็ได้เปรียบครับ หรือว่าฝ่ายเป็นมวยจะดูดีกว่านักชกชาวญี่ปุ่นรายนี้ครับ อ่าเตะไม่เอาแล้วครับเข้าใน ฝ่ายแดงแกไม่เพหักไม่ลงครับอ่าโอ้ยซอยเท้ากับฝ่ายน้ำเงินเจ้าซูมง ฝ่ายแดงนี่มวยจากพัทลุงนะครับโอ้ย ดังสนั่นเวทีเอาแล้วเจ้าซูมงคึกแล้วตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินนักชกชาวญี่ปุ่น เอาครับศิลาเงินลานาโฮสลองครับผมเรียกยากเหลือเกินครับชื่อค่ายของแกครับผม เอาละครับเจ้าซูมงนักชกย้อยโดนหมัดเย็บซ้าย เอาลูกคู่ขี้สูสีครับตอนนี้ เอาครับรูปร่างความใหญ่ เข้าในฝ่ายแดงจับได้เปรียบนะครับอ่าดูว่าการไล่แขนการคล้องคอฝ่ายแดงจะดูได้เปรียบกว่านะครับผม แล้วเสียเปรียบแต่รูปร่างซ้ายเอาครับ โอ้เจ้าชูมงกันมาเป็นชุดเลยครับเอ้าเรียบร้อยครับดอกเอม ฝ่ายแดงโดนเข้าไปครับเมาเลยนะครับเอาเอา เอาเรียบร้อยน็อกอีกแล้วหนึ่งคู่ครับเอาเจ้าซูมงครับ เป็นฝ่ายชนะน็อกไปที่ยกที่สามครับอ่านับอยู่ครับรอดหรือเปล่าครับผม เอาครับไม่น่าจะไหวครับมองเมาไปเมามาอยู่ไหวนะครับเอาเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งด้วย ดูครับรอดหรือเปล่าครับเจ้าศิลาเงิน เอาเรียบร้อยช้อยเก็บฉากเลยนะครับผม เป็นนั้นว่าเจ้าซูมงนะครับผม เจ้าซูมง เดอะสปอร์ตยิมนะครับเป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่สามครับได้นับแปดก่อนแล้วต่อยท้องอีกชุดหนึ่งครับเรียบร้อยช้อยเก็บฉากไปเลยครับผม อ่าเจ้าซูมงนักชกชาวญี่ปุ่นเป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่สามสวัสดีครับ